นับจนถึง ตอนนี้เวลาประมาณ 16:20 น.ยังไม่มี ข่าวสารใดๆจากทางบิ๊กโจ๊กนะครับว่า ได้เข้าไป รับทราบ ข้อหาตามหมายเรียกครั้งที่ 3 ของ พนักงานสอบสวนในคดีเว็บพนัน หรือไม่อย่างไรนะครับยังไม่มีข่าวแต่ว่า มี ข่าวบางสำนักบอกว่าเจอรถประจำตำแหน่งบิ๊กโจ๊กที่ ทำเนียบรัฐบาล เหมือนจะมีการประชุมคณะทำงานแก้ปัญหากลุ่ม P-Move กลุ่ม กระบวนการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเนี่ยนะครับบิ๊กโจ๊กเป็น เข้าใจว่าเป็นอนุด้วยเนี่ยนะครับ แต่ไม่เห็นตัวบิ๊กโจ๊กไม่รู้ว่าไปหรือเปล่า ฉะนั้นก็ถ้าสมมุติว่าบิ๊กโจ๊กปฏิเสธเข้าพบ พนักงานสอบสวนตามหมายเรียกครั้งที่3เนี่ย ครั้งหน้าก็ต้องเป็นหมายจับแหละ นะครับ หมายจับแล้วจะจับกันจะยังไงต่อจะเคลียร์กันยังไงก็ต้องจับตานะครับหรือจะ ดอดไปพบพนักงานสอบสวนตอนค่ำตอนเย็นตอนไหนหรือเปล่าเนี่ยณนาทีนี้ยังไม่มีข่าวนะครับก็ตามกันต่อไป แต่เรื่องที่เป็นประเด็นต่อเนื่องมาก็คือเรื่องของ ทีมทนายบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับวันนี้ก็ ไปแจ้งข้อหา ของพนักงานสอบสวนที่ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กว่าเป็นการ ออกหมายเรียกโดยมิชอบนะครับนั่นเป็นทนายชุดหนึ่งอีกคนที่ สื่อมวลชนและคนทั่วไปอ่ะนะครับก็คงว่าเป็นก็คงมองว่าเป็นตัวแทนบิ๊กโจ๊กด้วยคือทนายตั้มนะครับก็ เดินหน้าเปิดโปงแล้วก็พร้อม ยื่น ฟ้องดำเนินคดีกับบิ๊กต่อและภรรยา ครอบครัวเนี่ยนะครับในข้อหาฟอกเงินเพิ่ม ก็ จากที่ก่อนหน้านี้บิ๊กต่อก็ให้ทนายไป ถอนการแจ้งความ นะครับเพราะว่า กลัวว่าจะเป็นการฟ้องปิดปากก็ปล่อยให้เปิดโปงตรวจสอบไปทำนองนั้นนะครับอาจจะดูเหมือนดีแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่ากลวิธีนี้จะได้ผลอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่า ในขณะนี้การฟาดฟันกันระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ยมันต้องจับตาวันต่อวันนะครับแล้วก็มันมีข้อมูลใหม่มาตลอดโดยเฉพาะ เรื่องของเส้นเงินการเคลื่อนย้ายเงิน การโอนการฝากผ่านใครยังไงเนี่ยนะครับมันมีข้อมูลตลอดเวลา และข้อมูลพวกนี้เนี่ยเมคกันไม่ได้นะครับปั้นแต่งกันไม่ได้เพราะมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์วันวอเวลานอโอนเข้าบัญชีอะไร ตรวจสอบได้หมดนะครับจะไปเมคไปปั้นกันไม่ได้ฉะนั้น คนที่จะเอาข้อมูลเส้นเงินมาตีแผ่เนี่ย ก็ต้องมั่นใจนะครับว่าเป็นของจริงเช็คได้นะครับ แต่ประเด็นที่ดูจะเงียบหายไปคือคำสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบ วินัยของทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับที่ตั้งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผ่านไป หลายวันแล้วก็ไม่รู้เรื่องประชุมหรือยังนะครับแต่ดูเหมือนคนจะไม่ค่อยสนใจว่ากรรมการชุดนี้จะ work หรือไม่อย่างไรดูไม่ค่อยเป็นเป้าเป็นที่สนใจเท่าไหร่คนสนใจเรื่องการเปิดโปงซึ่งกันและกันหรือการ แฉกันของสองบิ๊กนี่มากกว่าเพราะมันมีข้อมูลที่ มันขยายผลได้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ สามารถไปถึงผู้เกี่ยวข้องได้ตรงนี้คนสนใจมากกว่านะครับแต่เอาล่ะในรูปของกรรมการที่จะมาสอบวินัย โดยท่านนายกลงนามเองเนี่ยนะครับแล้วก็ ตั้งกรอบเวลาว่าจะใช้เวลาประมาณสัก60วันเบื้องต้น ส่วนจะขยายเวลาไปหรือเปล่าเนี่ยก็ว่ากันอีกทีแต่ว่าดูเหมือนยังไม่มีความคืบหน้าอะไรอาจจะเร็วไปที่เราจะถามถึงความคืบหน้านะครับก็ต้องให้เวลาเขาแต่ว่า ถามว่าคาดหวังไหมส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยคาดหวังอะไรเพราะว่า กรรมการชุดนี้มันไม่ได้มีอำนาจอะไรมากมายที่จะเข้าไปอะไร ก็ตั้งมาก็ทำเรื่องให้นายก ลงนามอยู่ดีว่าจะลงโทษแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ ข้อมูลที่เปิดโปงกันอยู่แต่ละฝ่ายในขณะนี้มันเพียงพอแล้วด้วยซ้ำที่ไม่ต้องไปรอกรรมการแล้วนะครับถ้าจะ จัดการเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาและเด็ดขาดนะครับทีนี้60 วันผลจะมาอย่างไรเนี่ย วันนี้พอจะคาดการณ์ได้นะครับ จะออกทางใดก็ตามแต่ว่า มันก็อาจจะไม่ใช่แนวทางที่แก้ปัญหา ที่ถูกจุด ถูกที่ถูกเวลาเท่าที่ควรนะครับมันอาจจะต้องการกลไกอื่นเข้ามา จัดการเรื่องนี้ให้มัน นำไปสู่การปฏิรูปตำรวจอย่างที่ประชาชนต้องการอย่างแท้จริงได้ตรงนี้ผมว่าสำคัญกว่านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า วันนี้ โอกาสของ ผลการสอบของคณะกรรมการเมื่อครบ60 วันเนี่ยจะออกทางไหนเนี่ย ผมคิดว่า ผมไม่เชื่อว่าสองบิ๊กจะ กลับไปผงาดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อีกครั้ง โอเคบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังมีอายุราชการ6ปีกว่าเนี่ยยังดูยาวแต่บิ๊กต่อเนี่ยเหลือไม่ถึง7เดือนเนี่ยเหลือ6เดือนกว่าเนี่ย บิ๊กโจ๊กเหลือ6ปีกว่าแต่บิ๊กต่อเหลือ6เดือนกว่าเนี่ย โอเคบิ๊กโจ๊กยังมีเวลานะครับ แต่บิ๊กต่อเนี่ยในเงื่อนเวลาเนี่ยเสียเปรียบโอกาสกลับไป ผงาดที่สตช.อีกครั้งเนี่ยผมคิดว่ามันยากมากนะครับยากมากที่จะกลับไปแล้วบิ๊กโจ๊กล่ะ ผมว่าเร็วๆนี้บิ๊กโจ๊กก็ ยังยากอยู่ นะครับคือถ้าให้ฟันธงก็ทั้งสองคู่หมดสิทธิ์กลับไปผงาด ในสตช.ส่วนในอนาคตภายภาคหน้า3ปี5ปีทิศทางลมการเมืองเปลี่ยนบิ๊กโจ๊กจะกลับไปไหมเนี่ย จะมีความพยายามแค่ไหนก็ตามไอ้คดีพวกนี้มันก็มีอายุความจะตามหลอนบิ๊กโจ๊กต่อ นะครับ ถึงขนาดจะหมดสิทธิ์เลยหรือเปล่าที่จะกลับไปเลยอย่าว่าแต่ใส่เครื่องแบบตำรวจด้วยซ้ำไป อะไรขนาดนั้นรอบนี้ถึงบอกมันหนักกว่าทุกครั้งที่บิ๊กโจ๊กเคยโดนนะ ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ทั้งคู่จะกลับไปผงาดเนี่ย สำหรับบิ๊กต่อนี่ผมว่ายิ่งยากเลย จะปิดประตูก็ว่าได้แต่ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็มืดมน เหมือนกันนาทีนี้นะครับ 2โอกาสที่จะจูบปากกลับมานั่งแถลงจับไม้จับมือ อมยิ้มกอดคอกันกอดเอวกันถ่ายรูปเนี่ยเหมือนที่ภาพที่เราเห็นเนี่ย 2-3 action ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าหมดสิทธิ์เช่นกันพอดูรูปการขยายผลวันนี้เนี่ยที่ทนายตั้มออกมาเล่นเต็มๆทั้งบิ๊กต่อครอบครัวและเครือข่ายโดนไปเต็มๆเนี่ยนะครับในขณะเดียวกัน หมายเรียกครั้งที่3จะนำไปสู่หมายจับขนาดไหนอย่างไรจะมีการจับกุมเด็ดขาดกันยังไงเนี่ยจะเล่นกันแรงถึงไหนเนี่ยอันนี้ก็ดูกันอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวคงเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่ว่า ดูแล้วมันจะไม่หยุดอยู่แค่2บิ๊กด้วยซ้ำไปบรรดา แถว2แถว3ที่เป็นเครือข่ายกระบวนการเนี่ยทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบเนี่ยของแต่ละฝ่ายทั้ง2บิ๊กเนี่ย ก็ต้องโดนด้วยนะครับก็ต้องโดนดำเนินคดีด้วยแล้วมันก็จะลามไปถึงขั้น ความไม่พออกพอใจกันของเครือข่ายทั้ง2ขั้ว2ค่ายเนี่ย โอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันยากแล้วครับ นะครับ เหมือนวงการนักเลงสมมุติว่าหัวหน้าแก๊ง จูบปากคุยกันได้เนี่ย แต่ลูกน้องที่มันรบกันมาถ้าเป็นแทบตายจะให้เอาเอออด้วยหรือยอมมันไม่ง่ายบางทีแอบไปตีกันไปชกกันทีหลังก็อยู่นอกเหนือสายตาของหัวหน้าก็ได้ เช่นกันกรณีนี้ก็เหมือนกันโอกาสที่เนื่องจากมันกลายเป็นข้อมูลที่ แบ่งแยกชัดเจนระหว่าง2ปีกเนี่ยนะครับมันก็ต้องห้ามหันต้องงัดคดีหลักฐานมาสู้กันฟาดกันกลับไปมาโอกาสจูบปากหมดสิทธิ์เลย นะครับ และ3เรื่องนี้ผมคิดว่าฝ่ายการเมืองอาจจะนั่งยิ้มก็ได้ เพราะว่าทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเนี่ยก็มาในเงื่อนไขการเมืองที่รัฐบาลชุดนี้เป็นฝ่ายค้านในอดีต เติบโตมาในช่วง 8-9 ปีสำหรับบิ๊กโจ๊กในรัฐบาล3ปใช่ไหมครับส่วนบิ๊กต่อก็เป็นที่ทราบกันว่าที่มาที่ไปอย่างไรดังนั้นการเมืองก็อาจจะ ปล่อยให้ตายกันไปข้างนะครับพูดง่ายๆคือว่า ตายอยู่ก็ไปกิน รัฐบาลก็อาจจะเซตทีมสร้างขั้วใหม่ขึ้นมาที่ การเมืองเข้ามา ใช้ประโยชน์หรือได้ประโยชน์ได้ ในแง่บริหารก็อาจจะสบายใจกว่าหรือในแง่การเมือง รัฐบาลก็อาจจะได้คนของตัวเองเข้ามาแทนอันนี้ก็ถือโอกาสที่2ปีกเนี่ย2บิ๊กเนี่ยฟาดฟันกันแล้วก็กวาดล้างไปเลยทีเดียวแล้วเซตของตัวเองขึ้นมา ผมคิดว่า3 scenario เนี่ยน่าจะเป็นไปอย่าง ที่ คาดการไว้นะครับไม่น่าจะผิดพลาดอะไรเพราะว่าดูรูปการแล้วเนี่ยกลับไม่ได้ เคลียร์กันไม่ได้และ ฝ่ายการเมืองเป็นแต่อยู่เข้ามาหรือวางกำลังกันใหม่ ดูกันยาวๆครับ